ล่าสุดนั้นมีการอัปเดตนะคะโดยเพจดังลาวได้บอกว่ามีการนำเฮลิคอปเตอร์บินเพื่อค้นหาคิงคองหลายๆคนบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่ลาวนั้นจะมีคิงคองเพราะขนาดในกัมพูชายังมีสิงโตเลยจนทำให้ชาวเน็ตลาวบางคนนะคะบอกว่าที่สปป.ลาวไม่มีนักวิทยาศาสตร์เลยไงถึงได้มีการสั่งให้นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินเพื่อค้นหาคิงคองโดยหลังจากมีคลิปไวรัลนะคะที่มีผู้ชมมากกว่า 600,000 ครั้งภายในระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มาจากสปป.ลาวโดยคลิปดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่โดยแฟนเพจ Facebook ที่มีผู้ติดตามกว่า 200,000 คนที่ชื่อว่าสเก็ตข่าว Hot News โดยเป็นเพจของลาวมีความยาว 46 วินาทีเปิดเผยให้เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บนสันเขาซึ่งสร้างความตกใจให้กับผู้ที่ถ่ายคลิปพร้อมกับมีแคปชั่นประกอบเป็นภาษาไทยว่ากำลังฮือฮาคลิปถ่ายติดคล้ายลิงยักษ์ดูเหมือนจะเป็นคิงคองอยู่ที่ภูสยาเชิญชมและตรวจสอบด่วนโดยหลังจากคลิปดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวลาวเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นมากมายทั้งที่เชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างและก็มีบางกลุ่มที่ไม่เชื่อโดยมองเป็นเรื่องราวที่หลอกลวงหรืออาจจะเป็นคลิปตัดต่อในโลกอินเทอร์เน็ตโดยว่ากันว่าขณะนี้ได้มีการตรวจสอบโดยแอดมินเพจที่ลงภาพนิ่งได้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่ายืนยันจากหลายๆคนถ่ายมุมเดียวกันแล้วก็เห็นตัวนี้แต่ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นตัวอะไรกันแน่เพราะฉะนั้นจะต้องมีการรอติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะส่งหน่วยงานไหนเข้าไปลงพื้นที่และเข้าไปตรวจสอบหรือสุดท้ายจะโป๊ะแตกกันแน่เป็นแค่คลิปคอนเทนต์สร้างกระแสหรือเปล่าโดยมีเพจดังนะคะออกมาวิเคราะห์ว่าการที่เจ้าหน้าที่ลาวนำเครื่องบินออกตามหาคิงคองเรื่องแบบนี้การศึกษานั้นค่อนข้างจะสำคัญมากโดยคลิปที่เกิดขึ้นนั้นจริงๆแล้วอาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนยอดเขาในช่วงที่มีหมอกหรือต่างชาติเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเงาบล็อกเกอร์ซึ่งเงาในคลิปอาจจะเป็นเงาที่เกิดจากดวงอาทิตย์ในช่วงเย็นๆที่กำลังจะตกทำให้ดินสาดแสงมากระทบกับคนหรืออะไรสักอย่างที่อยู่แถวๆนั้นทำให้คนถ่ายคลิปเห็นว่ามีอะไรบางอย่างกระทบกับหมอกจนเกิดเป็นเงาขึ้นมาส่วนที่เห็นไกลๆก็เลยทำให้ตัวดูใหญ่เกิดจากการลวงตาเป็นเงาในตอนแรกที่อยู่ช่วงกลางแดดตอนเย็นๆช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นกำลังจะตกดินโดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะว่าส่วนใหญ่เนื้อที่ 80% ในสปป.ลาวนั้นเป็นป่าและสถานที่ในคลิปก็คือภูเบี้ยเป็นป่าดงดิบที่เป็นป่ามากๆแทบจะไม่มีคนขึ้นไปหาของป่าแน่นอนแล้วก็เป็นภูที่สูงที่สุดในลาวถึง 2,800 เมตรเหนือน้ำทะเล การจะขึ้นไปชมวิวนั้น ทหารจะต้องพาขึ้นไปเพื่อความปลอดภัย ขนาดจุดชมวิวยังลึกมาก ไม่มีทางที่คนจะขึ้นไปลึกกว่านั้นนานมากแล้ว โดยอาจจะมีสิ่งลึกลับ หรือไม่ก็ค้นพบอะไรพิเศษเป็นไปได้ เพราะว่าป่ามีความอุดมสมบูรณ์ อาหารก็เยอะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ที่มีสัตว์ขนาดใหญ่บางคนก็บอกว่ากล้องถ่ายรูปเวลาอัดคลิปวิดีโอจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่ากับตาคนที่อยู่ตรงนั้นหรอก ป่าอุดมสมบูรณ์มากในลาว อากาศก็หนาวตลอดปี ป่าที่นั่นก็มีตำนานมากมาย บางก็ว่าคนเฒ่าคนแก่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว นานๆถึงจะปรากฏตัวให้เห็น เขาบอกว่ามีคนเป็นเพื่อนอยู่ในพื้นที่นั้น ยอมรับว่าพื้นที่ป่านี้สมบูรณ์มาก โดยคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์จากคนลาวนะคะ นอกจากนี้ยังมีบางคนบอกว่าปกติไม่เชื่ออะไรง่ายๆ แต่พอเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกเลยว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่จริงๆ บางคนก็บอกว่าถ้าลิงที่เขานอคงไม่เชื่อ 1,000,000% แต่ตอนนี้พอเห็นอันนี้คิดว่าเป็นอะไรที่เป่าลมแล้วพองขนาดใหญ่ แต่พอเห็นขยับแขนขึ้น ดูแล้วไม่น่าจะใช่การหักเหของแสง เพราะว่าเห็นด้วยตาคน ก่อนที่จะใช้กล้องลองใช้โดรนสำรวจก่อนสิครับ บางก็ว่านี่เป็นลิงยักษ์จริงๆ อยู่ในฝั่งลาว นี่เป็นเผ่าพันธุ์ของกอริลลา อย่าไปยุ่งเลย ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ ถ้าคนเคยศึกษาก็จะรู้ว่าธรรมชาติแถบนี้คล้ายกับป่าอเมซอน มีความสมบูรณ์ของธรรมชาติมากๆ โดยมีคนมาคอมเมนต์มากมายเลยนะคะ ว่าเคยเห็นหรือเปล่า ขอดูหลักฐานหน่อยสิ ยังเหลือตัวใหญ่ขนาดนั้นอีกหรอ ตัวใหญ่ขนาดนี้ใช่ที่สู้กับไดโนเสาร์หรือเปล่าครับ ผมแค่อยากจะศึกษาดู อยากรู้ว่ามีจริงๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าภูเบี้ยที่ลาวนั้นเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในลาว อุดมสมบูรณ์มาก อาจจะเป็นไปได้ที่มีสัตว์ขนาดใหญ่แบบนั้นหลงเหลืออยู่ บางคนบอกว่าถ้านี่ไม่ใช่การตัดต่อ ถือว่าเป็นการค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์ยังไม่เคยพบมาก่อน มีหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ แต่ดูจากภาพแล้ว ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าใช่ ต้องมีการตัดต่อแน่ๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคลิปวิดีโอลักษณะนี้เคยถ่ายแล้วก็เกิดขึ้นที่เมืองไทยมาแล้วก็มีคอมเมนต์ชาวลาวนะคะ บอกว่านี่เป็นบ้านเราเอง ภูเขานี้สูงที่สุดในประเทศลาวเลย เป็นภูที่สูงแล้วก็ใหญ่มาก ขนาดต้นไม้ยังขนาดใหญ่เท่าช้างเลย บางคนบอกว่าเชื่อนะ ว่าภูเขาที่อุดมสมบูรณ์อาจจะมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อีกเยอะ พวกนักวิทยาศาสตร์ ถ้าไม่เจอกับตัวอาจจะไม่รู้หรอก บางคนก็บอกว่าถ้าลิงยักษ์มีจริง ดูจากขนาดตัวแล้ว น่าจะกินอาหารไม่ต่ำกว่า10 ตันต่อวันแหละ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าจะหาอาหารยังไง ตั้ง10 ตันต่อวัน จะเด็ดกล้วยกินก็ไม่น่าไหว หรือไม่ก็น่าจะมีการทิ้งร่องรอยการกินเอาไว้มหาศาลบ้าง กินทุกวันหรือเกือบทุกวัน ในจะเรื่องน้ำดื่มอีก ตัวใหญ่ขนาดนั้นต้องกินมากขนาดไหนเนี่ย แล้วจะเดินเหินไปที่ไหนก็ต้องมีคนเห็นบ้าง หรือแม้แต่นอนแผ่พุง ถ้ามีจริง คิดว่าอีกไม่นานจะต้องมีคนเจอตัวเป็นๆแน่ๆ ที่สำคัญลิงตัวใหญ่ขนาดนั้น เวลาไปไหน พื้นที่ต้องสั่นมากกว่า10ล้อวิ่งผ่านแน่เลย พวกสัตว์ตัวอื่นๆอย่างนกหรือกวาง ย่อมจะตื่นตัว แต่ในภาพไม่เห็นมีอะไรเลย อาจจะพอดีว่าป่าตรงนั้น อาจจะไม่มีนกหลงเหลืออยู่เลยก็ได้ เพราะว่าคิงคองจับนกกินไปหมดแล้ว บางคนก็บอกว่าอย่าทำให้มันโกรธนะครับ เดี๋ยวมันจะกลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเอา บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสถานที่ภูนั้นก่อนนี้เป็นเขตห่วงห้าม เป็นป่าอนุรักษ์ของสปป.ลาว แล้วก็เป็นภูที่สูงที่สุดในสปป.ลาว ตอนนี้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สุดยอดที่สุดของสปป.ลาวแล้ว เป็นไปได้ว่าข่าวนี้อาจจะเป็นการโปรโมทเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวลาวก็เป็นได้ บางคนบอกว่าคอมเมนต์ส่วนตัวนะ ส่วนตัวนั้นชื่อว่าเป็นผีเปรต ไม่น่าใช่ลิงหรือสิ่งมีชีวิตหรอก เพราะว่าลักษณะไม่เหมือนลิง ถ้าเป็นลิงรูปร่างก็ไม่น่าใช่แบบนี้ ลิงจะมีแขนใหญ่ แต่ที่แขนเพรียวเลย เหมือนกับคน ส่วนตัวน่าจะเป็นผีเปรตในตำนานที่เล่าต่อๆกันมากกว่า บางคนบอกว่าน่าจะเป็นลิงยักษ์ บางก็ว่าไม่เชื่อหรอก ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวความจริงก็จะถูกเปิดเผยเองแหละ บางคนก็บอกว่าถ้ามีจริง คงจะเจอไปนานแล้วแหละ สมัยสงครามเขาก็รบกันในป่า ถ้ามีใครเห็นจริงๆ ถึงป่าจะใหญ่โตแค่ไหน แต่ทหารสมัยนั้นก็เดินทั่วไปหมด แล้วยิ่งลิงตัวใหญ่ขนาดนั้น จะไปแอบอยู่ในรูไหนกันเชียว ทำไมถึงไม่มีคนเคยเจอ ความเชื่อก็ส่วนความเชื่อ ความจริงก็ส่วนความจริง อย่าไปดราม่าเลย ช่วงนี้เป็นช่วงดึงดูดนักท่องเที่ยวหน้าหนาว คงเป็นการเล่นข่าวของสปป.ลาวนั่นแหละ บางก็ว่าป่าเมืองลาวนั้น ลึกลับซับซ้อน เป็นป่าที่ลึกที่สุด สุดแสนจะซับซ้อนมากกว่าในเมืองไทยหลายสิบเท่า แค่จุดที่นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปก็ลึกแล้ว ตรงที่เป็นยอดไม่น่าจะมีคนเข้าไปเป็นพันๆปีแล้วละมั้ง แล้วก็มีคนลาวมาคอมเมนต์นะคะว่าที่เห็นนั่นเป็นของจริงเลย ความสูงประมาณ 40 เมตร ถ้าวัดจากระยะสายตา แล้วก็มีบางคนนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ว่าอาจจะเป็นการหลอกนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวลาว ต้องคิดตามหลักความจริง ระยะไกลขนาดนั้น เห็นตัวใหญ่แบบนี้ชัดเกินไปหรือเปล่า อย่าตกหลุมพรางการท่องเที่ยวเขาเลย เพราะว่าปีหน้าเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวลาวด้วย บางก็ว่าคิงคองถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ ต้นไม้พังไปหมดแล้วแหละ และถ้าพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ เหมือนที่กับอาจารย์ออสพูดเอาไว้นะ ดูจากในคลิปการเคลื่อนไหวตามกายวิภาคเหมือนมนุษย์ ถ้าเป็นสิ่งลี้ลับ วิทยาศาสตร์ไม่มีทางพิสูจน์ได้ แต่อย่าลืมว่าวิทยาศาสตร์ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งที่มองไม่เห็นหรืออยู่เหนือวิทยาศาสตร์ และพิสูจน์ไม่ได้ ก็อาจจะมีเหมือนนรกกับสวรรค์นั่นแหละ ก็ต้องมองสองด้าน บางคนก็บอกว่าถ้าลิงตัวใหญ่ขนาดนั้น เวลาเดินไปไหนรับรอง ต้นไม้ถึงจะเป็นในป่าก็เหอะ พังระเนระนาดไปหมดแล้ว แต่นี่ต้นไม้ยังไม่ไหวติ่งเลย สรุปน่าจะเป็นแสงสะท้อนแล้วก็การหักเหของแสงมากกว่า